คนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในดีอัพเกรดห้าอีกแล้วนะวันนี้ก็มาไต่ด่านยากด่าน ร้อยสองนะเป็นต้นไปอ่ะมีคนบอกว่าเริ่มยากแล้วนะครับมันก็ยากจริงๆนั่นแหละผมลองไปเล่นแล้วนะครับ ยาก ผมถึงต้องใช้ตัวนี้นะนี่ผมใส่เป็นเกียร์วิ่งนะใครที่จะใส่ตามก็ใส่ได้นะครับนี่ เกียร์วิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาให้ดูนะครับ ควรมีตัววิ่งมากินระยะสักตัวนะเดี๋ยวลองดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ไม่ไหวนี่ก็น่าจะเหนื่อยละ ไม่ต้องอัพเวลเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเรากดอมตะมาเนี่ย เฮ้ยเราพลาดว่ะ เราตายได้ไงมันอมตะตายคาอมตะเลยเหรอ นี่ ตัวลำน้ำเห็นไหมทุกคน ด่านที่ว่ายากๆมันผ่านได้นะขอแค่คุณมีลำนำมาเห็นไหม ขอแค่คุณมีลำนำอ่ะมันอันนี้ด่านนี้ใครที่รู้นี่คือผ่านยากมากนะ เนี่ยแต่คือเห็นไหมขอแค่คุณมีลำนำอ่ะมันก็ผ่านได้ครับ มันก็ดีนี่ผมหาผมรีเยอะไหมรีเยอะครับจริงๆก่อนที่ผมจะมาทำคลิปให้ผมรีรีไปประมาณแบบหลายรอบอะกว่าผมจะ เลิก เลิกแล้วก็ไปหาตัวชนใหม่อะไม่ใช่หาตัวชนดิเขาเรียกว่าตัววิ่งนะ ไปกินระยะไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวดู นี่ผมให้มันไปกินระยะอย่างนี้เลย ให้มันใกล้ๆป้อมหน่อยให้มันวิ่งเร็วๆไปกินระยะใกล้ป้อมอ่ะ เนี่ย มันจะได้แบบว่า เล่นง่ายหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติเราดันระยะได้อะมันก็เล่นง่ายขึ้นนะ ใครที่ไม่ผ่านก็ลองได้นะผมว่าช่วยได้เยอะเลย ดูดิวิ่งวิ่งเร็วแบบเร็วมากเลย ถ้าใครที่มีบาวนี้นะผมว่าปั้นมาได้เลยหาตัวอื่นที่ไม่ต้องใช้บาวก็ได้ครับไอ้บาวรถเนี่ยผมว่าเอาตัวอะไรก็ได้ที่มันรีบวิ่งเร็วๆอ่ะ วิ่งเร็วมากๆอ่ะไอ้ตัวอะไรไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะแต่ผมรู้แค่ว่าไอ้ตัวบาวเนี่ยวิ่งเร็วมาก ไอ้บาวโตคืนเนี่ยผมว่าคนเกลือน่าจะมีทุกคนนะ ถ้าไม่มีนี่ผมว่าน่าจะเผลอไปย่อยหรือเปล่า ผมว่าทุกคนถ้าจะมีนะดูดิเห็นไหม มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะขอแค่คุณมีตัวกินระยะสักตัวอันนี้นะ นี่ผมแบบว่าไปนั่งคิดดูอะหาหาวิธีเพราะพามันรีเยอะไงผมก็ขี้เกียจรีนะ ผมก็ต้องไปหาวิธีการที่มันทำให้มันเร็วขึ้นโอ๊ยโอ๊ย อันนี้ผมพลาดนะ ผมต้องกดไอ้บาวแล้วกดอมตะเร็วเลยนะ เนี่ยผมว่าด่านใกล้ถ้าใกล้สุดๆอย่างเงี้ยผมว่าผมชอบนะเนี่ยเห็นไหมลำนำมาลำนำตีบ้านได้เลยไง มันง่ายนะถ้าด่านใกล้มากๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าด่านใกล้แบบ ใกล้ไม่จริงอ่ะมันจะยากนะ ถ้าเป็นด่านใกล้เก๊อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมไป อัปเกรดห้องทดลองแล้วลืม โอเค ผมเรียง โอเค นี่นะใครที่ขนนกหมดแล้วแบบว่า เฮ้ยพี่หาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับ นี่ผมเริ่มมีเยอะละ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ ไป เห็นทุกคนบอกว่าร้อยห้ายากเหรอ เดี๋ยวผมต้องกดไอ้บาร์ย้ำๆละ เดี๋ยวเพื่อให้มันมากินระยะอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วมันก็จะง่ายแล้วครับ เอาตัวอะไรก็ได้ขอวิ่งไวๆอ่ะ สักตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย แล้วใส่เกียร์วิ่งไวให้มันสามช่องเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่คุณเริ่มตึงนะ นี่คุณเริ่มสู้มือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คุณเริ่มสู้มือ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมโดนลำนำว่ะ บอสมันมีลำนำด้วยนี่ว่ะ ผมขออนุญาตเมม ขออนุญาตใช้สมาธิ เฮ้ยแต่ผมว่าผมรีรีได้ แต่มันแค่ต้องรีนะ เออเดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บ โหนี่ขนาดผมวิ่งเร็วแล้วเนี่ย นี่คือผมวิ่งเร็วกว่าปอร์เช่อีกแล้วเนี่ย นี่คือรถปอร์เช่นี่คือยังชิดซ้ายอ่ะ คือเร็วจัด ยังยังต้านไม่อยู่อ่ะด่านร้อยห้านี้ คนที่บอกว่ายากนี่ยากจริง ไม่อิงนิยายด้วย มันแล้วมันลำนำทะลุอมตะได้ทุกคนดูดิ ลำนำทะลุอมตะ โคตรเกรียนเลย เอ้ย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 มาลำน้ำมาลำน้ำเราลำน้ำเราลำน้ำ ลำน้ำเมื่อกี้เห็นอยู่แป๊บๆเห็นอยู่หลัดๆว่าไหว แต่ว่าไหวนะแต่แค่มันต้องรีเยอะแค่นั้นแหละ ไหวอยู่ เดี๋ยวผมรีให้ดูเลยว่า คนจริงก็รีได้ ไม่ผ่านก็แค่รีทำได้ก็แค่นั้น โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ย โดนดันระยะมาเลยอย่างงี้ไม่รอด เราต้องกินระยะให้เราได้สร้างทัพหน่อย เนี่ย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  โหดูดูมาลำนำดิ มาลำนำพวกเราไป หลายตัวหลายตัว ยื้อหน่อยยื้อหน่อย โอเคไม่ผ่าน หลังจากที่ผมได้ไปรีมาอย่างโคตรนานนะก็ทำให้ผมรู้ว่าผมตึกแค่นี้แหละ ไอดีผมมันเหนื่อยละ ถ้าสมมติว่าฝืนนะมันฝืนได้ไหมมันฝืนได้ครับแต่ว่าผมว่าผมอยากรอทีมตำนานดีกว่าถ้าจะมาลองผ่านนะผมว่ามารอทีมตำนานหรือไม่ก็ รอตัวที่ดีกว่านี้ตอนนี้มันค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยครับมันเหนื่อยแบบเหนื่อยจัดๆรีแบบผมรีเยอะมากๆนะรีไปไปตอนนี้ก็จะเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ รีไปเยอะแต่ถามว่ารีจนเจอรอบที่ดีได้ไหมมันก็ได้แต่โอกาสมันน้อยเพราะว่ามอนมันออกมาเยอะมากเยอะมากจริงๆ แล้วมัน มอนมันโคตรโหดเลย ด่านร้อยห้าเนี่ย แบบ ผมเข้าใจแล้วด่านร้อยห้ามันสุดจริงผมพักก่อนเลย คือถ้าไม่ผ่านมันก็พักได้นะไม่ต้องรีบนะครับถ้าใครที่แบบว่าจะผ่านด่านยากอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ค่อยๆไปดีกว่า ค่อยๆไปอย่างเงี้ย เหมือนว่าผมลืมเปลี่ยนตัว ค่อยๆไปค่อยๆผ่านดีกว่าผมว่าไม่ต้องรีบนะ เออ ไปโอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาต่อกันเดี๋ยวตัดมาตอนที่มาต่อกันนะแล้วก็มาต่อกันครับทุกคนผมก็ไปกินข้าวเสร็จละเรียบร้อย อิ่มๆเลย มา หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน แต่โอ้โหรีแบบ ไม่ไหวจริง ไม่ก่อนเลยผมไม่รีบแล้ว เอาสักสามร้อยไหม สามร้อยตัวก็โอเคละ เรียบร้อย Ranger สายพลัง สภาพ โอ้โหนี่ขนาดทีมเต็มก็ยังเหนื่อยเลย เรียบร้อย ห้องไวไม่มี <laughs> ไม่มีตัวดีๆเลยเหอะ เฮ้ย ไอ้ก็ผิด เฮ้ยนึกว่าก็ผิดแล้ว โอ้ผมใช้เพื่อนแบบเฮ้ย ผมลืมใช้เพื่อนเหรอ โอ้โห เริ่มตึงว่ะทุกคน <laughs> ด่านแต่ละด่าน ตึงมาก เรียบร้อย ลั่นลั่น ไป โอเคจะได้เสร็จสักที ตอนนี้มาถึงด่านตันแล้วว่าดิผมน่าจะ รอมาดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าใช้ทีมตำนานแล้วจะผ่านหรือเปล่าต้องมารอดูแต่ก็มีโอกาสผ่านเยอะแหละถ้าใช้ทีมตำนานนะ แต่มันคงไม่ผ่านชิวๆเหมือนก่อนๆแล้ว ไอ้ด่านเนี่ยยากอย่างที่ผมคิดจริงด้วย ไอ้ด่านท้ายอ่ะ โอ้มาเยอะเนี่ยแอลด้วย เฮ้ยริว ผมอวย ตัวอวย อ้าวดามาจิมาอีกรอบหนึ่งนะ ผมอยากให้มาด้วยเลยผมอยากให้มามากเพราะว่าตอนนี้ซีซั่นห้ากำลังรันอยู่ คือแบบ ถ้าสมมติมาแล้วให้อะไรนะ ตัวเอกเหรอ เอาอะไรดี คู่เทพเอาเป็นเบลกับ อายไปเบลอาย ถึงจะมีบทน้อยก็เถอะอาย ภาคนี้ภาคของเฟย่าดิทั้งเอาออตต้ามาเลย ออตต้าออตต้าคู่กับเบล สยองเลยดิ เอาออตต้ามาโหดเลยนะแบบว่าเป็นสายพลังแบบโคตรถึกอะ ถึกแบบวัวตายควายล้มอะไรอย่างเงี้ย โหอะไรครับเนี่ยทำไมหลีกหลีกไปแล้วมัน ลั่นนะโอ้โหเนี่ยอัปเกรดธาตุด้วยโอ้ลั่นนะลั่นนะ ลั่นนะเขาลั่นนะ เจอตัวบินอีก โอ้ย ไปอมตะ เออแต่แร่เริ่มฝืดๆแฮะ หรือว่าผมคิดไปเอง ว่าต้องลดแร่ เอ่อถ้าจะลดเหรอผมต้องได้เหล้าอีกอันหนึ่ง เวลาใส่อย่างนี้ไปก็ได้แหละลองฝืนไปอย่างเงี้ย โหถ้าเดือนหน้าไม่มีลดแร่ เทนกาผมไม่หนักกว่านี้อะเนี่ย สยองอะดิ ถ้าเทนกาผมแร่เยอะกว่านี้นี่น่าจะลำบาก ต้องลดละบาวมาเอบาวบาวนี้เลยอ่ะ อาจต้องใส่รองเท้าแล้วเอารองเท้าอันนั้นไปใส่ให้ตัวอื่น แต่ใส่เกียร์ยากอยู่ ผมชอบเลยจัดตัวเดียวเนี่ย ต่อให้คีเกียร์ตำนานผมก็ว่าผมเอาอยู่นะ ถ้าเอาไทยกะตัวหนึ่งอ่ะแล้วใส่เกียร์ตำนานมาเจอทีมผมอ่ะผมว่าผมไหวอยู่นะ ผมว่าไหว ก็อยากลองอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าตำนานจัดตัวหนึ่งแล้วเอาไทกะมาเจอทีมเต็มผมจะไหวหรือเปล่า มา เดือนหน้าไงผมก็มีสามร้อยอ่ะ ได้จากที่เขาแจกอีก แต่ปลายเดือนมันฮาโลวีนใกล้มาแล้วปะเดี๋ยวนะ เออจริงฮาโลวีนน่าจะมาได้แล้วปะที่มายี่สิบแปดปะจบเดือนนี้ฮาโลวีนมาเลยมั้งเนี่ย อยากได้กล่องเหมือนกัน อยากเอา ชุดฮาโลวีนอ่ะอยากได้ชุดฮาโลวีนสักสองไอดีนี้นะถ้าได้ชุดฮาโลวีนมาก็ดี โช โช นี่ นี่เป็นไง เก็บหมด เหลือสองวันครบยี่สิบห้าวันละไอดีนี้ ลั่นนะลั่นนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมน่าจะ รอ รอปั้นอย่างเดียวละ เก็บยาวละ อีกแค่สิบห้าตัวก็จะสามร้อยละถ้าสามร้อยเลขกลมๆจัดเลยสวยจัด มี ถ้ามีไปสักพันห้าเอาไว้เผื่อแบบเปิดไม่ได้ อืม ก็อยากรอดูจริงๆว่าถ้าผมสูญเสีย หมดถ้าไม่ใช่ดิถ้าผมมีขนาดนี้อ่ะแล้วมันยังไม่ออกเนี่ย ผมก็ว่าหนักแหละ ไอดีเนี้ยหนัก สิ้นเนื้อประดาตัวของแท้ นี่ผมอัพจนเต็มหมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยเต็มหมดแล้ว ตันแล้วเงินก็เหลือๆ เกียร์ก็ประมาณเดิมไปทุกคน นี่ยังไม่ได้ใช้เลย รอมีตัวที่เข้าตามมาก่อนแล้วผมค่อยใช้ ที่ผมเอารองเท้าไว้รอแล้วเนี่ย กระโปรงกระเป๋าเข็มขัดอมตะเนี่ยเอาหมด ดูเกียร์ผมแบบว่าหายไปเยอะมากเพราะว่า เอาไปตีบวกเยอะมาก รวบไปขายด้วย ถือว่าดี โอเคครับทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ